ตำนานก๋วยเตี๋ยวโบราณกว่า หกสิบ ปี โอ้โห ร้านเนี้ยเขาเด่นเรื่องก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวโบราณครัวในเจิด วันนี้เขาจะเปิดสูตรไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ช่วงเปิดสูตรปรุงอร่อยกับรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่ นี่เลยคุณผู้ชมเจ้าของร้านนะฮะพี่เจิดของเราสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ พี่เจิดร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้ว
เปิดที่นี่เจ็ดปีครับผมครับผมสมัยก่อนพ่อเปิดที่คลองแสนแสบก็หกสิบกว่าปี
เจ็ดปี โอ้โหรวมหกสิบกว่าปีแล้วที่นี่มีเมนูเด็ดๆอะไรบ้างครับ
ครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณเป็นเมนู signature ที่ทุกคนมากินนะครับผม
อ่ามีอะไรบ้างฮะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณก๋วยเตี๋ยวหมูกระทงแล้วก็กากหมูที่เราเจียวใหม่ๆเป็นก๋วยเตี๋ยวยำกากหมู
อ่า อืม
ครับผม
เขาบอกไข่ที่นี่ไม่ธรรมดา
เป็นไข่ไดโนเสาร์ครับทำเป็นลูกเบลเลอร์เทอร์เลยครับมีไข่อยู่ข้างในมีหมูล้อมรอบนะครับผมกินแล้วก็อิ่มเลยครับ
โอ้โห แน่คุณผู้ชมต้องมาลองนะชามเท่าไหร่ฮะ
ชามร้อยห้าสิบบาทครับผม
ร้อยห้าสิบบาทสำหรับไข่ไดโนเสาร์นะถ้าปกติล่ะ
ใหญ่เลย ปกติก็หกสิบบาทครับผมก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
หกสิบบาทเขามีเมนูลับหนึ่งเมนูมาสั่งได้จะเปิดสูตรด้วยนั่นก็คือ
กะเพราโจรครับ
เฮ้ยมีโจรมาผัดกะเพราเหรอพี่
โจรนะไม่มีครับผมแต่ผมเนี่ยเป็นโจรกลับใจมาทำก๋วยเตี๋ยวครับผม
ฮะโอ้โหเป็นโจรกลับใจมาขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดูครับกะเพราโจร
ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับด้วยพริกกระเทียมที่ตำไว้ผัดให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ใส่หมูสับผัดให้เกือบสุกตามด้วยหมูกรอบกากหมูปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสและที่ขาดไม่ได้เลยผงปรุงรสรสหนึ่งรสหมูเพราะมีส่วนผสมของเนื้อสัตว์และเครื่องเทศจากธรรมชาติทำให้รสชาติกลมกล่อมไม่เค็มโดดแล้วใส่ใบกะเพราผัดให้แห้งๆตักใส่จานปิดท้ายด้วยหอมผักชีเพียงเท่านี้พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณในเจิดนะครับคุณผู้ชมแวะมาชิมได้ไม่ผิดหวังแน่นอนสูตรนี้หกสิบกว่าปีแล้วร้านอยู่ไหนครับพี่
ซอยเคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบสองแยกห้าครับ
ครับผมเปิดกี่โมงครับ
แปดโมงครึ่งถึงสามทุ่มครับ
มีวันหยุดไหมฮะ
วันที่สิบหกหวยออกกับวันที่ยี่สิบเก้าก่อนหวยออกครับ
อ่าแวะมาได้นะครับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับหาซื้อได้ที่เดอะมอลล์ทุกสาขากูเม่มาร์เก็ตฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้ลาซาด้าและตัวแทนจัดจำหน่ายได้ทุกจังหวัดเลยนะครับวันนี้ก็มอบให้หนึ่งชุดนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดย ผงปรุงรสรสหนึ่งปรุงอร่อยแน่รสหนึ่ง